รีวิวรถไฟตู้นอนชั้นสอง CNR จากกรุงเทพไปอุดรธานี สวัสดีสวีดัสครับทุกคนวันนี้จะพาทุกคนไปนั่งรถไฟตู้นอน CNR ชั้นสองซึ่งวันนี้นะครับผมจะนั่งจากกรุงเทพอภิวัตรไปยังอุดรธานีอัปเดตล่าสุดวันที่
อัพ
สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ซึ่งผมได้จองตั๋วออนไลน์ไว้แล้วแล้วเขาก็จะมี คิว อาร์ code ให้แบบนี้มาถึงก็สามารถถามเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับว่าไปทางไหนมีที่ชาร์จให้ด้วยนะครับทุกคนพอถึงเวลาแล้วก็นำ
มา มี พอ
คิว อาร์ code ที่ได้นะครับมาสแกนแล้วก็ผ่านด่านไปอย่างนี้ได้เลยล้ำสุดๆไปเลยครับทุกคนเสร็จแล้วขึ้นมาแล้วก็จะเจอขบวนรถไฟของเราเลยนะไปถึงก็จะมีพี่เจ้าหน้าที่คอยยืนรอเราอยู่เราก็สามารถเดินเข้าโบกี้ของเราได้เลยเดินเข้ามาความรู้สึกแรกเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยนะครับทุกคนใครว่าการรถไฟของเราเก่ามากๆไม่จริงนะครับดูจากสถานที่ได้เลย
เลย พอครับ อยู่ อันนี้
ผมก็เดินเข้ามาแล้วนะครับประตูเป็นแบบทัชสกรีนนะครับทุกคนเดินหาตามหมายเลขที่นั่งที่เราจองเอาไว้นะครับผมก็จะได้ขบวนที่หกเลขที่หนึ่งหกนี้เลยถึงที่นั่งของผมแล้วนะครับอันนี้จะเป็นแบบเบาะนั่งก่อนนะอันนี้จะเป็นบรรยากาศภายในโบกี้นะครับตอนที่ยังไม่ได้ปูที่นอนตรงที่นั่งของเรานะครับก็จะมีที่วางของให้ที่วางน้ำนะครับพอรถไฟออกไปได้สักพักก็จะมีพี่เจ้าหน้าที่มาปูที่นอนให้เราอันนี้ก็จะเป็นที่นอนด้านบนนะครับแล้วก็ที่นอนด้านล่างของผมนะครับแล้วก็จะมีผ้าห่มให้ด้วยไฟส่วนตัวและปลั๊กส่วนตัวให้ด้วยนะครับทุกคนดีมากเลยห้องน้ำของเขาก็ดีมากๆเลยนะครับเป็นแบบเดียวกับที่ในเครื่องบินเลยนะมีอ่างล้างหน้าให้สองอ่างสองอ่างนี้สำหรับหนึ่งโบกี้นะครับทุกคนพาทุกคนมาห้องอาหารของรถไฟกันบ้างนะครับอันนี้ทางรถไฟเขาก็จัดเป็นเซตให้นะครับราคาถ้าเอาจริงๆไม่แพงนะครับทุกคนเซตนี้ราคาจะอยู่ที่หนึ่งเก้าศูนย์นะครับพอทานข้าวเสร็จก็กลับมานอนที่เดิมนะใครที่เกียจเดินก็มีส่งถึงที่นั่งด้วยนะครับถึงเวลานอนแล้วนะครับแปรงฟันเรียบร้อยแล้วขอนอนก่อนนะครับทุกคนบอกไปเวลาออกรถสองทุ่มยี่สิบห้านะครับถึงประมาณตีห้าเกือบหกโมงก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับสถานีอุดรธานีผมก็เตรียมตัวลงแล้วนะสถานีอุดรธานีเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนค่าตั๋วอยู่ที่เก้าเจ็ดเจ็ดทุกคนคิดว่ายังไงครับแพงไปหรือว่าถูกไปไหมผมถือว่าดีมากเลยนะครับเวลาไม่เร่งแถมได้นอนอีกต่างหากที่นอนก็ยาวมากเลยนะครับขนาดผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสองยังนอนได้เลยนั่งได้นะครับฝากกดหัวใจกดติดตามด้วยนะครับ
ของ อัน มี ห้อง คน ครับ ครับ ลืม อันนี้ ถึง สำหรับ รี ไป ถูกใจ